ค่ะสำหรับป้ายนะคะของกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ สิบเอ็ด โคกนาโกนะคะนำโดยเด็กหญิงพิชยภาขันเงินและเด็กหญิงปณิตาพ่อพูนนะคะธงกลุ่มเครือข่ายนะคะเด็กชายชัชวาลจำปานะคะเป็นนักเรียนจากโรงเรียนบ้านนาดีคุรุประชารัฐค่ะ กำลังผ่านหน้าประรำพิธีไปแล้วนะคะ ค่ะขบวนสวยงามมากเลย
ตามด้วยขบวนธงจากโรงเรียนบ้านหนองชุมครับ
ค่ะตามด้วยขบวนธงของโรงเรียนบ้านโคกนาโกค่ะและโรงเรียนบ้านหนองแค่ค่ะ
โรงเรียนแรกครับที่กำลังเคลื่อนขบวน มายังบริเวณหน้าประพิธีครับขบวนจากโรงเรียนบ้านหนองชุมครับ โดยภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการวีรวิทย์จากผาครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองชุมครับ ผู้ถือป้ายครับเด็กชายภูวดลบัวเมืองและเด็กชายปฐมพงศ์ ท่าโคกพรมครับ ตามด้วยผู้ถือพานพุ่มครับเด็กหญิงลลิตาขันสำลิดครับ เด็กชายสิริมงคลวรชินา ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ครับเด็กหญิงสุปราณีพรหมผาเด็กชายพาชินอ่อนศรีครับ ตามด้วยดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนครับ เด็กหญิงดาริกาบูรณกิติ เด็กหญิงชุติการศรีดีเด็กหญิงพิชญาบุญเหลืองเด็กหญิงดารุณีวรชินาและเด็กหญิงสุพรรษาพรหมคำบุตร ผู้ถือป้ายขบวนทัพนักกีฬาเด็กหญิงอรปริยาราชโยธี
สวยงามมากเลยนะคะ
ตามด้วยธงโรงเรียนครับเด็กชายกิติศักดิ์นามสุวรรณครับและก็มีทัพนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านหนองชุมครับวันนี้มาในชุดสีแสดครับซึ่งเป็นสีประจำโรงเรียนครับแสดขาว
สวยงามมากเลยนะคะขบวนที่สองนะคะเป็นขบวนพาเหรดจากโรงเรียนบ้านโคกกลางนะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการพัชริกาคำแสนนะคะดรัมเมเยอร์นะคะได้แก่เด็กหญิงอาริยาฮอฟลิงนะคะเด็กหญิงปราณฤทัยศรีกำพลเด็กหญิงณัชยานันท์เมืองคง เด็กหญิงกัญญาพัฒน์ถาวรและเด็กหญิงจุธาทิพย์เพื่อนพิมายนะคะ ป้ายโรงเรียนนะคะเด็กชายธรรมบุตรนาคำและเด็กหญิงทัน ทันทิชาคำมาดีนะคะและตามด้วยธงโรงเรียนนะคะนำโดยเด็กชายพัชระประภัยทินค่ะ มาด้วยสี เขียวนะคะวันนี้บ้านโคกกลาง
ตามด้วยโรงเรียนบ้านโคกสะอาดใหม่สามัคคีนะครับ ดรัมเมเยอร์เด็กหญิงชนาภาสุวรรณจงโคเด็กหญิงยูวาคุ้มครองครับป้ายโรงเรียนเด็กหญิงนพวรรณจงดีครับ ตามด้วยขบวนของโรงเรียนบ้านหนองแค่ครับ
ค่ะนำโดยดรัมเมเยอร์นะคะนายวิรวัฒน์อิ่มใจนะคะป้ายโรงเรียนนางสาวพิชยาธิดาแสนสุขเด็กหญิง ณัฐวิภานามจุมจังนะคะแล้วก็นายอภิวัฒน์มาศมูลตรีนะคะสำหรับโรงเรียนบ้านหนองแค่นะคะโดยการนำของท่านผู้อำนวยการวิรวิทย์จากผานะคะท่านก็เป็นรักษาการนะคะทำหน้าที่รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการในส่วนของโรงเรียนบ้านหนองแค่ค่ะ ตามด้วยขบวนถัดมานะคะเป็นขบวนของโรงเรียนบ้านโคกนาโกนะคะบ้านโคกนาโกนะคะนำโดยขบวนดรัมเมเยอร์นะคะเด็กหญิงอริยาเพิ่มพูนเด็กหญิงนิตยาพรหมายมีและเด็กหญิงสุพรรณสารักสุจริตนะคะป้ายโรงเรียนนะคะเด็กหญิงมงคลบุตรสอนและเด็กหญิงมนทการสุขเกษมค่ะธงโรงเรียนนะคะนายชัยธราบุญเหลือ พระบรมฉายาลักษณ์นะคะเด็กหญิงปราณปริยาช่อแก้วและนายทาวินมะลาพันธ์นะคะพานพุ่มนะคะเด็กหญิงสิริขวัญพรหมป้องและเด็กชายณัฐพัฒน์คำทองทิพย์นะคะและป้ายทัพนักกีฬานะคะเด็กหญิงวันนิสาด้วงชูนะคะและตามด้วยขบวนนักกีฬานะคะชมพูขาวของเรานะคะตามด้วยคณะคุณครูนะคะของโรงเรียนบ้านโคกนาโกนำทีมโดยท่านผู้อำนวยการวนิดามะโขนะคะจากโรงเรียนบ้านโคกนาโกนะคะ
และตามมาติดๆครับนั่นก็คือวงโยธวาทิตจากโรงเรียนป่าติ้ววิทยาครับอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะครับ ควบคุมวงโดยคุณครูวรวีป้องภัยสิริศักดิ์ครับ ภายใต้การนำของท่านผู้การพิสิทธิ์พงษ์โสภาครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนป่าติ้ววิทยาครับ
ค่ะทีมนักกีฬานะคะโรงเรียนถัดมานะคะเป็นโรงเรียนบ้านหนองสำโรงนะคะบ้านหนองสำโรงดรัมเมเยอร์นะคะนำโดยเด็กหญิงเยาวเรศชาวเวียงนะคะเด็กหญิงปนัดดาอินอ่อนนะคะป้ายโรงเรียนเด็กหญิงกมลชนกนว บุตรนะคะ พระบรมฉายาลักษณ์นะคะเด็กชายธนดลนักธรรมนะคะและเด็กหญิงจันทิพย์ วรุฒนกิจนะคะผ่านพุ่มนะคะเด็กชายธินพัฒน์หอมหวนนะคะและเด็กหญิงสุการดาคงยิ่งนะคะและธงโรงเรียนนะคะเด็กชายนนทกรวงใสนะคะมาด้วยนักกีฬานะคะตามด้วยนักกีฬานะคะกองทัพนักกีฬาสีเขียวนะคะเสื้อในเสื้อทีมเสื้อสีเขียวนะคะทีมโรงเรียนนะคะ
ครับต่อมาครับเป็นในส่วนของขบวนของโรงเรียนบ้านดงสว่างครับดัมเมเยอร์ไม้หนึ่งของเรานะครับเด็กชายวรเมธมะลิวันครับ เด็กหญิงนันพัฒน์ชูศรีนาเด็กหญิงชยาภาทองสิงหาครับป้ายโรงเรียนเด็กหญิงพรฤดีโคตพัฒน์ ผู้ถือพานพุ่มครับเด็กหญิงทิตาพร อินอ่อนเด็กชายรามเมธคำมีสิทธิ์ ผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ครับ เด็กหญิงวันวิสาดอนเนไพรเด็กหญิงสศิธรเนินทรายครับ ตามด้วย ขบวนธงนะครับแล้วก็มีทัพนักกีฬานะครับ สีแดงนะครับวันนี้
ค่ะทัพนักกีฬานะคะต่อจากต่อไปนะคะเป็นทัพนักกีฬาจากโรงเรียนบ้านคำกลางนะคะนำโดยท่านผู้อำนวยการสุวิวัฒน์พรหมโสภานะคะดรัมเมเยอร์นะคะเด็กหญิงเปรมยุดาบุญเหลื่อมนะคะป้ายโรงเรียนนะคะเด็กหญิงอารักษ์ ปาสานโกนะคะพานพุ่มโดยเด็กหญิงกรการคณานันท์และเด็กหญิงกันวราคณานันท์นะคะ พระบรมฉายาลักษณ์นะคะเด็กหญิงออนอุมาเสนานิคมนะคะและเด็กหญิงธนัญญาเส้นเสนนะคะและธงโรงเรียนนะคะเด็กชายนิรุตสุวรรณสงครามนะคะมาใน ชุดนักกีฬาสีแดงนะคะวันนี้
และตามมาติดๆนั้นก็คือขบวนของโรงเรียนบ้านโคกสุวรรณครับดัมเมเยอร์ได้แก่เด็กหญิงธมนวันคงแก้วผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ครับเด็กหญิงเกษราพาเจริญเด็กชายธรรมสรทองน้อย ผู้ถือป้ายโรงเรียนครับเด็กหญิงอุมาพรเขามูลเด็กหญิงนิชาภาอดกัน ผู้ถือธงโรงเรียนเด็กชายทศพรโกพลรัตน์ครับภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการสาครคำแสนครับ
ค่ะและขบวนสุดท้ายนะคะปิดท้ายด้วยโรงเรียนเจ้าภาพนะคะขบวนสุดท้ายเป็นของโรงเรียนบ้านนาดีคุรุประชารัฐนะคะโดยการนำของท่านผู้อำนวยการทัพทิมยอดธรรมนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดีคุรุประชารัฐนะคะซึ่งเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬากลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่ สิบเอ็ด โคกนาโกในวันนี้นะคะดรัมเมเยอร์นะคะได้แก่เด็กชายธเนศพลผู้ตันเด็กหญิงพัฒพิมลพรหมป้องและเด็กหญิงพิชยากรนาคำป้ายโรงเรียนนะคะเด็กหญิงปริยาพรสมานพงษ์และเด็กหญิงทันชนกบุญหนุนผ่านพุ่มนะคะเด็กหญิงกันกมลพรหมป้องและเด็กชายศิวกรอุทยานวิชานะคะพระบรมฉายาลักษณ์นะคะเด็กหญิงจิตตาภาทุมโยมาและเด็กชายณัฐวุฒิบุตรอัมคานะคะตามด้วยธงโรงเรียนนะคะเด็กชายวศินดอกโศกค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสิบโรงเรียนครับ ครับผม
ค่ะ เรียนเชิญท่าน ประธานในพิธีนะคะและท่านผู้มีเกียรตินะคะได้ พักผ่อนนะคะ สักครู่